ต่อไปชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องระมัดระวังตัวเองหน่อยนะดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนปุตตะและดาวประจำเรือน กัมมะพฤติกรรมการกระทำนะครับ เข้ามากลุ่มหลักแล้วก็เป็นนิจอยู่ในเรือนจันทร์นะครับ ตอนนี้ศีลข้อสามถือให้มั่นแล้วโชคลาภผลจะเกิดครอบครัวก็จะมั่นคงชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ ส่วนดาวแห่งโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวพระศุกร์พระศุกร์โคจรเป็นจุลจักรถือว่ามีพลังน้อยอยู่นะครับแล้วอยู่ในเรือนวินาศนะถูกปิดบังซ่อนเร้นดาวแห่งโชคเนี่ยไม่ค่อยจะเด่นเท่าไหร่นะครับในเรือนนวางดาวแห่งโชคคือพระศุกร์ก็โคจรอยู่ที่ราศีเมษนะครับ ในด้านที่ดีนั้นนวางนั้นได้เป็นอุจจาภิมุขก็ถือว่ามีพลังครึ่งหนึ่งแต่มันมีความเป็นประเกษตรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะได้ครึ่งเสียครึ่งหรือได้แล้วก็ขาดทุนนะครับคือไม่เล่นหวยก็เหมือนถูกหวยอะพูดง่ายๆแต่มีดาวพระเกตเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคให้ดูพื้นดวงชะตาตัวเองมีดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลกุมกันอยู่หรือเล็งกันอยู่โอกาสที่จะได้คู่มิตรอะไรหนึ่งกับห้า สองกับสี่ สามกับหก แล้วก็แปดกับเจ็ดนะครับอยู่ราศีใดก็ได้นะรวมกันอยู่กุมกันอยู่หรือเล็งกันอยู่ก็ได้นะครับ คู่สมพลก็มีหนึ่งกับหก สองกับแปดนะสี่กับเจ็ด สามกับห้านะครับ ร่วมกันอยู่กุมกันอยู่ในราศีใดก็ได้คนเหล่านี้มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับดาวคู่ธาตุก็มีหนึ่งกับเจ็ดธาตุไฟสองกับห้าธาตุดินนะครับสามกับแปดธาตุลมแล้วก็สี่กับหกธาตุน้ำ กุมกันอยู่หรือเล็งกันก็ได้ในราศีใดราศีหนึ่งโดยเฉพาะถ้าอยู่เรือนลาภะยิ่งดีนะครับโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีทีนี้ถ้าคุณมี ลัคนาที่ราศีกรกฎแล้วดาวคู่มิตรคู่ธาตุนะครับคู่สมพลนะได้โดยการแปลงดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวประเกษตรนวางร่วมกับเกต พระศุกร์เป็นประจากเรือนพันธุเรียกว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยไม่ดีนะครับ เป็นบ้านเรือนที่ร่อนเร่ที่อยู่อาศัยที่เร่ร่อนนั่นก็คือทะเบียนรถ ที่คุณใช้เดินทางมีโอกาสให้โชคให้ลาภนะครับและถ้าเป็นรถเกตก็คือยี่ห้อของต่างประเทศต่างชาติหรือยุโรป โอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีนะครับอันนี้ต้องมีพื้นดวงที่ดีด้วยนะแต่ถ้าพื้นดวงไม่ดีดาวจรอย่างนี้เอาไว้ก่อนยังไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคนะครับ แต่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสให้โชคให้ลาภคนอื่นได้นะเพราะอะไรครับ ดาวประจำราศีเกิดคือพระจันทร์นะครับ ในวันที่สิบหกเนี่ยโคจรอยู่ที่เรือนการเงินเรือนกระดุมพระนะครับ ณวางในช่วงก่อนเที่ยงของวันที่สิบหก เป็นมหาอุดและแอบได้ปทุมเกณฑ์ในเรือนนวาง นี่ถือว่าให้โชคแก่คนอื่นได้นะครับแล้วสองคือพระจันทร์นวางร่วมกับแปดนวางสองกับแปดเป็นคู่สมพลในเรือนลาภะโอกาสที่ให้โชคลาภคนอื่นได้แล้วคนอื่นก็ตอบแทนสมนาคุณนั้นมีนะครับ ส่วนช่วงบ่าย พระจันทร์เข้าสู่เรือนวินาศนะ อันนี้ต้องน้อยหน่อยเบรกหน่อยนะครับ
อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube Facebook ด้วยนะครับ ติ๊กกลิ่นสีครับ